พร้อม
3 2 1
2 1 โอ้โหเจ้าเปาขึ้นขอบแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้
ลบดิลบ
มาโอ้โหวนวนโอ้โหมาครับทั้งสองคนโอ้โห เรียบร้อยครับ ที่เล่นน้ำห่วงยางอะ โอเคเอาไปกระโดดน้ำ
เจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ ไหน เฮ้ย เราเจอเป็นอันสีม่วงครับเพื่อนๆดู ยังมีไซเรนเฮดตามมาอีกเพื่อนๆ ดูดิมันค่อยๆเดินมาแล้วโหเจ้าเปาหายอีกแล้วไป เจ้าเปากันก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอ้าวเจ้าเปาหายไปแล้วอ้าวโถเอ้ยเจ้าเปาอยู่นี่เองนะครับวันนี้เรามาเล่นเบเบดกันถ้าเพื่อนๆจำได้คลิป
เย้ จากคลิปต่อวันนั้น
ใช่จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราไปค้นหาเบเบดที่เซ็นทรัลนครปฐมมา
ใครทิ้งก็ไม่รู้
อ๋อนั่นน่ะสิจริงๆไม่ใช่หรอกครับคุณพ่อเป็นคนเอาไปซ่อนเองครับแล้วก็ให้เจ้าเปาไปค้นหาเบเบด2ตัวนะครับอันนี้ตัวแรกครับก็จะเป็นปลาฉลามนะครับ
ขโมย มันเนี้ยมันเป็น
BX14 นะครับ
เขาอันเนี้ยเขาบอกว่าในเรื่องอ่ะเบเบ้อ่ะใครอาจจะไม่เคยดูหรอกแต่ว่าเนี่ยมันเป็นอดีตมือโปรเลย
โอ้
เบเบ้
ปลาฉลามตัวนี้ครับเป็นอดีตมือโปรใช่ไหม
อัน
ส่วนอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ย
นี้ก็มือโปรแต่
โอ้เป็นหน้ากากปีศาจเหรอ
เฮลไซด์
อ๋อตัวนี้เจ้าเปาบอกว่าคือเฮลไซครับ BX21 นะครับอ๋อมันจะมีรหัสแล้วก็จะมีชื่ออยู่ตรงนี้
แล้วเรา มีนี่
นี่เราก็มาพร้อมกับ stadium การแข่งขันครับ
สเตเดียม มันจะไม่ใหญ่เหมือนในคลิป
ตอนนี้เราก็แกะ stadium มาแล้วนะครับนี่อันนี้จะเป็น stadium จะมีจุดวางของทั้งสองคนครับแล้วก็มีเราแกะอะไรก่อนเดี๋ยวจะประกอบอะไรก่อน
ประกอบเบเบ้
ประกอบเบเบดก่อนเดี๋ยว stadium เราเก็บไว้ก่อนครับดูข้างในก่อนครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ฮึบอ๋อ อันนี้ อ๋อก็จะมีที่ชูด1อันนะครับ อ๋อมีตัวชูดไปแบบนี้นะอ๋อตัวชูดเขามีด้ามจับให้ด้วย
ต่อไป
นะครับแล้วจะเปาแกะมาอีกอันนึงอ๋ออันนี้จะเป็นสีแดง เหมือนกันนะครับก็จะมีตัวชูดนะครับ1อันแล้วก็มีด้ามจับด้วยแล้วก็มีเส้นชูดอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะประกอบตัวไหนก่อน
เมนูอันนี้
เดี๋ยวเจ้าเปาจะประกอบตัวสีแดงก่อนนะครับเพื่อนๆ
ถอด
จะเป็นมือจับสำหรับชูดนะครับเนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีมือจับพร้อมเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเจ้าเปาโชว์ให้ดูครับ
ใส่ เอา
ผิดฝั่งหรือเปล่า นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
พี่ชวนโอเค
ใช่อันนี้ก็จะเป็นการชูดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นแบบพวกนี้มันก็จะมีความแข็งมากนะครับเพราะว่าจะแข็งเลยครับมันเป็นเหล็กเลยครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวฐานนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับสีม่วงนะครับเป็นรูปหน้ากาก เฮลไซส์เจ้าเปาบอกใช่ไหมตัวนี้นะครับ โอเคเจ้าเปาขอลองกับพื้นก่อนครับ
โอ้โห
ไปไหนเลย <laughs> นี่มันหมุนออกมาแล้ว
เสียงจะเบาลง
แล้วมันหมุนนานมากเลยนะเพื่อนๆอันที่สองนะครับซึ่งเป็นรูปปลาฉลามนะครับ อย่างเท่
สายโจมตีอ่ะ
นะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นสายโจมตีนะเจ้าเปาบอกว่าต้องเป็นสายโจมตี
ใช่
โอเคเดี๋ยวพ่อขออนุญาตสอนเพื่อนๆในการประกอบนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีด้านนี้จะเป็นลักษณะเหมือนตัวล็อกอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกอยู่นะวิธีการประกอบก็คือเอาบริเวณที่เป็นสีขาวเนี่ย เข้าไปเลยนะครับเอาสีขาวเนี่ยวางทาบลงไปนี่เห็นไหม
เหมือนแฮมเบอร์เกอร์
ตำแหน่งมันจะเป็นสีขาวแบบนี้เห็นไหมวางทาบลงไปปุ๊บเสร็จแล้วหมุนไปนิดหนึ่งครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ปุ๊บแบบนี้ครับ
อะ
ก็เสร็จแล้วครับแน่นมากขยับไม่ได้เลย
แล้วนี่
หลังจากนั้นก็จะเอาตัวนี้ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปกดลงไปเลยครับตัวนี้
ให้แน่นๆมันจะต้องใช้ผู้ใหญ่ด้วย
ปุ๊บเข้าไปแบบนี้ครับตัวล็อกเนี่ยมันจะมีเสียงแก๊กๆแบบนี้ได้ครับตัวหมุนนะนี่ประกอบง่ายมากครับมาแล้วแน่นเลยครับขยับไม่หลุดเลย อ่ะโอเคครับตอนนี้
นี่ ประกอบอีก
เราประกอบ2ตัวเสร็จเรียบร้อย
ยังเหลือเนี่ย
อ้าวโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นที่จับนะฮะที่จับจะมีตัวล็อกอย่างนี้ต้องกดที่ล็อกออกก่อนนะครับนี่แบบนี้ตัวที่จับเนี่ยมันเหมาะสำหรับได้ทั้งคนถนัดซ้ายถนัดขวาเลยนะครับถ้าสมมุติว่าคนถนัดมือขวาเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบนี้ครับส่วนถ้าคนถนัดมือซ้ายก็จะเป็นแบบนู้นอันนี้มันก็แล้วแต่นะครับคนถนัดแบบไหนก็สามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะโอเคครับพร้อมแล้วเราจะต้องมาเริ่ม
อ้าวอ๋อ
battle กันนะครับคุณพ่อเอาเปาเป็นสายโจมตีอ่ะนี่ตัวนี้ของคุณพ่อจะเป็นสายป้องกันนะครับอันนี้จะเป็นสายป้องกันส่วนของเจ้าเปาเป็นสายโจมตี
ทำไมมันต้องมีสายด้วยอะ ทำไม
เอามาประลองกันบน stadium อันนี้เลยโอเค
ทู
แล้ว
อาวันอากู
3 2 1 go shoot นี่ทีเดียวกระเด็นกระดอน ไงล่ะโอ้โหโคตรแรงอะเพื่อนๆว่าแล้วทำไมเขาถึงต้องมีขอบกันมาให้ครับเพราะว่ามันต้องมีขอบกันอันนี้ครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันกระเด็นออกไปเลยครับ
โอเค
แรงจัด อันนี้ battle รอบที่2นะครับเตรียมตัวชี้อ้าวล่วง
อาทีอาลวง
เฮ้ย 3 2 1 go shoot
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ อ้าวครั้งนี้
อุ้ยอุ้ย โอ้โห
ให้ดู
เขาล็อกไปเลย โอ้โหโอ้โห
แล้วเมื่อไหร่มันจะหยุดอ่ะ
นั่นเลยเป็นสายโจมตีนะเพื่อนมันวิ่งชนอย่างเดียวเลยอะ
ไม่สนลูกใคร วิ่งชนไม่สนลูกใคร
เราจะแข่งกันแบบ5เกมนะครับใครชนะ 3เกมก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะนะครับ
3 3 3 2 1
2 2 1 โอ้โหเจ้าเปาขึ้นขอบมาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้
ลบดิลบลบ
มาโอ้โหวนวนโอ้โห
ลบดิลบดิลบดิลบลบ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
เอาวิ่ง
หนึ่งนะครับคุณพ่อชนะไปครับไปดูเกมที่สองครับ หนึ่งสองสามไปเฮ้ย
ชนะ
เฮ้ยเรียบร้อยครับคุณพ่อชุดไม่ดีนะครับ
ฉันตกตี ตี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 เข้าไปตีตี
โอ้โหตายแล้วก็ยังโดนตีตายแล้วก็ยังโดนตีโอ้โห
ตี ตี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 เอาไป
ไปครับ1-1ครับตอนนี้ใครได้3แต้มก่อนน่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ฮะ
นี่คุณพ่อชูดไม่ดีนะครับอ่ะพร้อมแล้วครับ 3 2 1 go shoot เอาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
เย้
อย่าดิอย่าดิอย่าดิอย่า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 
เย้นี่โอ้โหกระเด็นกระเด็น
แพ้เสมอ
2-1
อะไรอะ
คุณพ่อชนะคุณพ่อได้2เกมครับเจ้าเปาได้1เกมครับเกมถัดไปนี่ถ้าคุณพ่อชนะก็คือคุณพ่อชนะเลยนะครับเอาละครับ 3 2 1 go shoot
ผมก่อนได้เปรียบ
ไอ้ยา
พี่
ไอ้ใครเรียบร้อย
มันไม่ตกมันไม่ ก็ดี
หนึ่งสองสามไป เอาละครับ ลงมาแล้วนี่นะ นี่นะโอ้โหโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตามหัวจนตูด
เอ้ยโอ้ยใครครับโอ้โหรอบนี้จะเสมอหรือเปล่าโอ้โหวนกันใครจะหมดแรงก่อนใคร
เสมอ
โอเค
เสมอ
เสมอโอ้ชุด เอาแล้วโอ้โหตอนนี้นิ่งมากครับทั้งสองคนโอ้โห เรียบร้อยครับ
ว่าแล้วทำไมมันเรียกว่าสายทำไมอินเตอร์เขาบอกว่าให้เอาสายโจมตี
แล้วสายโจมตีกระแทกทีเดียวอะตกล่องแผลเลยอะ
บอกว่า
โอเคครับวันนี้เราก็มาแข่งเบเบกันครับเป็นไงครับเจ้าบ่าวสนุกไหม โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story แล้วนะแล้วเดี๋ยวเราไปแข่งเบเบกันใหม่
กับพี่ต้ากับพี่ต้า
ชู ตุ๊ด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 